สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแชร์ความรู้ Network นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการใช้ if else นะครับในภาษา Python เดี๋ยวผมจะใช้คู่กับการวนลูปนะครับที่ผมสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วโอเคอย่างแรกเลยให้เพื่อนๆเข้ามาตามผมนะครับเดี๋ยวผมจะ มีเขาเรียกว่า text editor แบบใหม่แบบง่ายนะครับก็คือเพื่อนๆเขียนตามผมเลยว่า Python ตรงนี้ถ้าใครใช้ Windows 10 ก็เขียนตามผมเลยนะครับเพื่อที่จะไปหาไฟล์นี้ครับ D I ไม่ใช่ I D L E นะครับเนี่ย Python 3.6 32 บิตนะครับก็คือลองคลิกเข้าไปเลยเพราะว่าเราใช้ 3.6 โอเคเวอร์ชัน3.6 โอเคนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาที่ไฟล์แล้วก็ new file นะครับเพื่อ เป็น text editor ของเรา ตรงด้านขวามือที่เพื่อนๆเห็นก็คือมีไว้สำหรับการเขียนโค้ดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเขียนตามผมเลยก็ได้นะครับก็คือ for i in range ตรงนี้เพื่อนๆก็คงจะจำได้นะครับถ้าใครยังจำไม่ได้ก็กลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทบทวนให้เพื่อนๆลองปริ้นออกมาดูก่อนว่าโปรแกรมจะทำงานได้แบบไหน ผมจะปริ้น i ออกมานะครับตรงนี้ให้เพื่อนกด save ก่อนไปที่ไฟล์ แล้วก็ save ตรงนี้เพื่อนๆจะเซฟเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเซฟเป็น test โอเค test อย่างเดียวก็เรากด enter ไป ตอนนี้ผมก็ได้เซฟไฟล์ชื่อว่า test แล้วนะครับแล้วผมจะรันมันก็คือกดตรง run นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ run หรือจะกดคีย์ลัดก็คือ F5 เลยก็ได้นะครับแต่ผมจะกดตรงนี้ ดูด้านซ้ายมือนะครับก็จะรันผลออกมาก็คือมี1 2 3 4 5 จนไปถึง 9 นะครับ โอเค ตรงนี้เพื่อนๆก็จะรู้จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมสอนทีนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ if else กันว่ามันใช้ยังไง โอเคครับคราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ if else นะครับก็คือ if else เนี่ยมีไว้สำหรับการใช้เงื่อนไขนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็คือตรงนี้ผมจะลบก่อนนะครับ โอเคอย่างแรกเลยผมจะใช้ if if ก็หมายถึงว่าถ้านะครับถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะถ้าผมจะให้ i มันเท่ากับ 2 ครั้งนะถ้า i มันเท่ากับ เลข3เนี่ย ก็ให้ผมจะให้มันปริ้นค่าบอกว่า โอเคอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันไม่ใช่ล่ะถ้ามัน else ล่ะ else ผมจะเขียนอย่างนี้นะครับ else ถ้ามันไม่ใช่ ผมจะให้มันปริ้นออกมาว่า fail เป็นลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองไม่ใส่เบรกนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไง ลองรันก่อนลองรันให้เพื่อนๆดูนะครับเมื่อกี้ผมกด save นะครับก็คือ Ctrl S ทีนี้ผมจะลองมารัน F5 ตรงนี้มันจะขึ้นโอเคแล้วก็ fail เพราะว่ามันไม่มีการใส่เบรกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีให้ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะงง ตรงนี้แล้วก็ run เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นโอเคอ่ะอย่างแรกเลย ถ้าเราไม่ได้ใส่เบรกตรงนี้นะ เดี๋ยวสมมุติถ้าปิดตรงนี้ออกกันนะ ถ้าไม่ได้ใส่เบรกตรงเนี้ย โปรแกรมจะทำงานก็คือมันจะ run 1อย่างเงี้ย มันจะ run เป็นทีละเขาเรียกว่าทีละบรรทัด 1 2 ทีนี้พอมาถึงหมายเลข 3 หมายเลข 3 ตรงเนี้ย มันก็จะมีเงื่อนไขบอกว่าอ่ะถ้า i ของคุณอ่ะมันเท่ากับ 3 คุณก็ให้ run ว่าโอเคตรงเลขตรงนี้ครับ มันก็จะ run คำว่าโอเคออกมา ถ้าเราไม่ได้ใส่เบรกให้มัน มันก็จะ run ต่อไปนะครับ มันก็จะ run ไปถึงบรรทัดนี้ พอมันจบบรรทัดนี้แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมา run บรรทัดนี้บรรทัด else ถ้ามันไม่ใช่หมายเลข 3 ใช่ไหมล่ะ มันเป็นหมายเลข 4 แล้ว ถ้ามันไม่ใช่หมายเลข 3 มันก็จะ run fail ออกมา เห็นไหมครับ ก็จะเกิดตรงมันแบบนี้ ถ้าผมใส่คำว่าเบรกตรงเนี้ย มันจะทำงานก็คือมันจะ run 1 2 3 พอเจอ 3 ตรงนี้ครับ พอเจอ 3 ถ้า i เท่ากับ 3 นะ มันก็จะ print โอเคออกมา print โอเคออกมา แล้วทีนี้คำว่า break เนี่ย ก็จะหมายถึงว่าออกจากโปรแกรมนี้ไปเลย ก็คือตอนนี้ก็จะ run โอเคมาแล้วก็จบโปรแกรมในการทำงานของมันนะครับ โอเค โอเคครับ ต่อไปผมจะสร้างสคริปต์ในการ login พวกการ login นะครับ เป็นโค้ด login โดยผมจะใช้ภาษา Python ในการเขียนนี่แหละ แล้วก็ใช้ if else เข้าช่วย เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ตามผมเลยนะครับ ผมจะประกาศฟังก์ชันนะครับ ประกาศฟังก์ชันชื่ออะไรดีล่ะ แบบชื่อ login แล้วกัน ประกาศฟังก์ชันชื่อ login มาจำได้ไหมครับ ประกาศฟังก์ชัน แล้วผมจะประกาศตัวแปร name ให้เท่ากับ input ให้ใส่ค่าเข้าไปบอกว่า please your name โอเค ให้ผู้ใช้นะครับป้อนค่า โอเค แล้วทีนี้ผมก็ใช้ if ถ้า name ของคุณเนี่ย ถ้า name นะครับก็คือถ้าตัวแปรในตัวแปร name อ่ะ มันเท่ากับคำว่า ก็คือ username คำว่า hack อย่างเงี้ยนะ ผมก็จะให้มัน print บอกว่า login โอเค go อะไรเงี้ย อย่าลืมนะครับตรงเนี้ย แล้วก็ ทีเนี้ยต่อไปก็บอกว่าถ้ามัน else ล่ะ ก็คือถ้ามันผิดล่ะ ผมก็จะบอกว่าให้มัน print ตรงนี้มันต้องขยับมานะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ผมลืมไปต้องใส่ตรงนี้ด้วย จุดๆตรงนี้ด้วย ก็คือเป็นเงื่อนไข ต้องใส่จุดๆแล้วก็ else ต้องมีprint ถ้ามันผิดผมก็จะบอกว่า login fail อย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเขียนตามไม่ทันก็ pause ไว้แล้วก็เขียนให้มันตามผมให้ทันนะครับ โอเค ต่อมาก็อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสคริปต์ของเรา ทีนี้ผมก็จะมาประกาศใช้คำว่า login ประกาศใช้ login โอเค เพราะว่าจำได้ไหมครับ ตอนที่ผมสอนในคลิปของการสร้างฟังก์ชัน ตอนที่โปรแกรมอ่านเนี่ย โปรแกรมจะไม่อ่านตรงฟังก์ชันนี้ก่อนนะ โปรแกรมจะมาไล่ทำงานตรงนี้เป็นฟังก์ชันก็จะข้ามไปก่อน พอมาถึงบรรทัดนี้ มันไม่ได้อยู่ในส่วนของฟังก์ชันและ ตรงนี้ก็มาเรียกใช้ฟังก์ชัน login นั่นเอง ก็เรียกใช้ login ก็จะวนมาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลอง รันให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ผมจะกด F5 นะครับในการรัน สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะบอกว่า please your name ลองใส่มั่วดูนะครับ แบบใส่มั่วๆเลย enter ไปเห็นไหมครับว่า login fail พอผมกด F5 ใหม่ตรงนี้แล้วลองใส่ให้มันถูกด้วยก็คือคำว่า hack ed ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดโอเคไป enter นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ login OK แล้วบอก go อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นหลักการง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้มันรันอัตโนมัติเดี๋ยวเป็นยังไงรันอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้มันรันแบบอัตโนมัติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆแค่พิมพ์คำว่า login ตรงนี้ครับ ก็คือการประกาศฟังก์ชันตรงนี้เข้าไปใน else ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันนะครับ เดี๋ยวจะลองรันให้ดู F5 ตรงนี้นะครับ please your name ผมลองใส่มั่วๆนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ login fail แล้วมันก็จะบอกว่าให้ใส่ใหม่ ลองใส่มั่วๆไปอีกดู ก็ไม่ได้ แต่ถ้าใส่ให้มันถูกล่ะ hack อย่างเงี้ยนะครับ enter ไป ตรงนี้ก็จะบอกว่าโอเค go แล้วก็ออกจากระบบนะครับ ตรงนี้หลักการทำงานของมันที่มันรันไปเรื่อยๆ ก็เพราะว่าสังเกตตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยมาดูตรงที่ฟังก์ชันเรานะ ฟังก์ชันเราเนี่ยโปรแกรมจำได้ไหมครับว่าภาษา Python จะยังไม่อ่านตรงฟังก์ชันนี้ จะไปอ่านบรรทัดที่มันไม่ได้อยู่ในฟังก์ชัน สังเกตแถวนะครับ ตรงนี้แถวไม่ตรงใช่ปะมันก็จะไปเริ่มอ่านบรรทัดนี้เลย บรรทัดนี้มันหมายความว่าไปเรียกใช้ฟังก์ชัน login โปรแกรมก็จะกลับมาทำงานที่ฟังก์ชัน login ตรงนี้ครับ ฟังก์ชัน login ก็จะบอกว่า name ประกาศใช่ไหมครับ ก็ให้มัน input please your name แล้วก็เก็บค่า name ไว้ ถ้า name ของคุณเนี่ยมันตรงกับเท่ากับ 2 อันนะ ตรงกับคำว่า hack ตรงเนี้ย โปรแกรมก็จะไป print คำว่า login โอเค go ถ้ามันไม่ใช่ ถ้ามัน else โปรแกรมก็จะไป print คำว่า login fail แล้วก็ไปเรียกใช้ฟังก์ชันใหม่นะครับ ตรงเนี้ยก็จะวนไปอย่างเงี้ยครับ ก็เรียกใช้ฟังก์ชันเนี้ยก็จะวนไปวนไปอย่างเงี้ยจนกว่าจะถูกต้อง เมื่อที่มันถูกต้องก็เมื่อที่คุณป้อนค่า name เนี่ยให้มันตรงกับคำว่า hack ตรงเนี้ย โปรแกรมก็จะ print login OK แล้วก็ go นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆให้เพื่อนๆลองเล่นๆดูนะครับ เป็น if else ตรงนี้ก็จะเป็น basic เป็นคลิปสุดท้ายของ basic แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้น advanced ขึ้นมาหน่อย ก็ขอให้เพื่อนๆกด subscribe แล้วก็กดติดตามchannel ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ